สวัสดีครับโอ้นะครับ หลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิปสั้นไป 2 คลิปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำคลิปฉบับเต็มขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะลงรายละเอียดเรื่องของที่ดินแปลง 5 ไร่นะครับ บ้านชะโนด ราคาแสนจะถูกนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ 156,000 บาทต่อไร่นะครับจำนวน 5 ไร่ก็คือ 780,000 บาท จะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ทั้งแปลงเลยครับ เอาละครับสำหรับรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะมีหน้ากว้างนะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ 48 เมตร ซึ่งก็จะลงในโฉนดว่าเป็นที่ดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตจัดรูปที่ดินนะครับ ส่วนการจัดรูปที่ดินคืออะไรนะครับ ผมก็จะขออธิบายแบบสั้นๆสำหรับที่แปลงนี้ว่า ก็มีการจัดการพื้นที่นะครับ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของการทำสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น ถนนนะครับ แล้วก็คลองชลประทานเพื่อทำการเกษตร เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้เพื่อการเกษตรโดยเฉพาะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าที่แปลงนี้นะครับ เหมาะมากสำหรับการทำการเกษตรนะครับทำไร่ทำสวนทำนา แล้วก็สามารถทำเป็นที่อยู่อาศัยได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถครอบครองได้ตามปกตินะครับ เป็นโฉนดปกติเลยนะครับ ซื้อขายได้จำนองได้ขายฝากได้ เพียงแต่ว่าจะต้องไปทำการขออนุญาตที่สำนักงานจัดรูปที่ดินนะครับ อยู่ที่อำเภอพังโคน โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะถามถึงวัตถุประสงค์นะครับ ในการขอทำนิติกรรมต่างๆนะครับ เพื่อเป็นตามระเบียบตามกระบวนการเท่านั้นเองครับ เอาละครับ มาว่ากันในเรื่องของการเดินทางบ้างนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากปากซอยนะครับ ถนนนิตโยนะครับ 1.7 กิโลเมตร ประมาณครึ่งทางก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนอีกครึ่งทางที่เหลือก็จะเป็นถนนลูกรัง แล้วก็ตรงซอยทางเข้าที่ดินนะครับ 140 เมตร เป็นถนนดินอยู่นะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสี่แยกบ้านท่านะครับ 5.1 กิโล แล้วก็อยู่ห่างจากเมืองสกลนครบริเวณประตูเมืองนะครับ 10.8 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าราคานี้นะครับ 5 ไร่ 780,000 บาท ถูกแล้วนะครับ ถูกมากๆ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามคอนแทคที่เราขึ้นให้ไว้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ